คุณกำลังฟังสถานีวิทยุ AM 1575 กิโลเฮิรตซ์ Saranrom Radio วิทยุการทูตเพื่อประชาชน เชื่อมไทยสู่โลก เชื่อมโลกสู่ไทย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผอ.
อ๋อ รอง
ดีใจครับวันนี้มีผอ.ให้แนะนำตัวเองดีกว่า เดี๋ยวพูดชื่อแล้วก็เดี๋ยวไม่ได้แนะนำตัวเองเอาแขกรับเชิญแนะนำตัวเองหน่อยครับ
ค่ะ วัลภานะคะผอ.แจงค่ะกองความสัมพันธ์กับคู่เจรจาค่ะสั้นๆนะคะกรมอาเซียนค่ะ
ครับ ครับผม
เคยเจอกันแล้วครั้งหนึ่ง
ผอ.แจงวัลภาจิตสมบูรณ์นะครับก็ คุ้นเคยกับผมเพราะว่าเราก็อยู่ที่กองทำงานด้วยกันมานะฮะฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆ แล้วก็ทำงานด้านอาเซียนเนี่ยผอ.แจงจะดูงานที่เกี่ยวข้องกับคู่เจรจาเป็นหลักเลยนะที่กอง แล้วก็แถมด้วยเรื่องใหญ่ๆอย่างเช่นเรื่องของ เอกสารที่เรียกว่า AOIP ASEAN Outlook on the Indo-Pacific นะครับซึ่งเป็นเอกสารของอาเซียนที่มีต่อแง่มุมหรือยุทธศาสตร์ต่างๆที่เกี่ยวข้องกับอินโดแปซิฟิกนะครับแล้วก็เรื่องประเด็นทะเลจีนใต้ประเด็นร้อนๆนิดหนึ่งนะครับวันนี้ขอเชิญผอ.แจงมาเล่าให้ฟังนะครับเกี่ยวกับเรื่องของผลของการประชุมสุดยอดอาเซียนกับคู่เจรจานะครับมีทั้งหมด5กรอบภายใต้การดูแลของผอ.ก็มีเวลาอยู่ครึ่งชั่วโมงนะฮะเพราะฉะนั้นเราอาจจะไม่ได้ลงรายละเอียดในทุกๆเรื่องทุกๆประเด็นนะครับแต่จะเอาไฮไลท์
ค่ะ
ของการประชุมสุดยอดอาเซียนกับคู่เจรจาเหล่านี้มานะฮะ5กรอบที่ว่าไล่เรียงไปก่อนมีญี่ปุ่น
ค่ะ ญี่ปุ่น
นะฮะ
เกาหลีใต
เกาหลีใต้
้
จีน
จีน
อาเซียนบวก 3 หรืออาเซียน
อาเซียนบวก 3
plus 3นะครับ APT แล้วก็ EAS การประชุมสุดยอดเอเชียตะวันออก
EAS
East Asia Summit เริ่มจากญี่ปุ่นทำไมเราเอาญี่ปุ่นขึ้นมาก่อน
อันนี้ก็ จำได้ครั้งที่แล้วที่ได้มาร่วมสนทนากับท่านรองออฟ
ครับ ครับ ครับผม
ตอนนั้นการประชุมรัฐมนตรีต่างประเทศอาเซียนกับคู่เจรจาเมื่อ
ครับ
เดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา
ครับผม
ก็เราก็พูดญี่ปุ่นอันแรกเหมือนกันตอนนั้นนะคะก็ที่เราเลือกญี่ปุ่นก็เพราะว่า
ครับ
ปัจจุบันนะคะประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศผู้ประสานงานความสัมพันธ์อาเซียนญี่ปุ่น
ครับ Country Coordinator
นะคะ เป็น Country Coordinator ซึ่งอันเนี้ยเราก็มีบทบาทสำคัญนะคะในการที่จะประสานงานกับอาเซียนนะอีก9ประเทศแล้วก็ญี่ปุ่น
ครับผม
นะคะในการที่จะกำหนดวาระ หารือหรือทิศทางความร่วมมือต่างๆนะคะ
ครับ
ซึ่งในการประชุมสุดยอดครั้งนี้นะคะก็
ครับครั้งที่26แล้วนะฮะ
ใช่ครั้งนี้ครั้งที่ 26 นะคะ ก็จัดขึ้นเมื่อวันที่ 6 กันยายน
ครับผม
นะคะที่จาการ์ตาก็ครั้งนี้ผลลัพธ์สำคัญเลยก็คือการสถาปนาความสัมพันธ์ นะคะที่เราเรียกว่าความเป็นหุ้นส่วนเชิงยุทธศาสตร์แบบรอบด้านนะคะ
ครับผม CSP Comprehensive Strategic Partnership นะครับ
ความ CSP ใช่ใช่ ใช่ อันนี้ก็ถือว่าเป็นไฮไลท์ของความสัมพันธ์อาเซียนญี่ปุ่น
ครับเกริ่นนิดนึงก่อนที่ผอ.แจนจะลงรายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องผลการประชุมก็คือว่าท่านนายกรัฐมนตรีญี่ปุ่นมา
นะคะ ใช่
นะครับท่านฟูมิโอะคิชิดะ
ใช่ คิชิดะ
นะครับ
ค่ะ
และประธานของฝ่ายอาเซียนเนี่ยในกรอบการเจรจาอาเซียนกับคู่เจรจาทั้งหลายในระดับผู้นำเนี่ยจะเป็นประธานอาเซียนก็คือ่
ผู้นำ ใช
ท่านประธานาธิบดีโจโกวิโดโดนะครับก็ไม่ใช่ไทยเพราะว่าไทยในระดับรัฐมนตรีต่างประเทศเนี่ยเราจะเป็นประธานร่วม
อินโดนีเซีย ไม่ใช่ไทย ใช่ใช่
นะในระดับรัฐมนตรีต่างประเทศแต่พอมาเป็นระดับผู้นำเนี่ยก็ต้องกล่าวไว้เลยว่าประธานของฝ่ายอาเซียนคือท่านประธานาธิบดีโจโกวิโดโดทุกๆกรอบเลย
ค่ะ ทุกๆกรอบถูกต้องค่ะ
นะครับ โอเคทีนี้ผลอันแรกที่ผอ.แจงได้ไฮไลท์ก็คือการประกาศจัดตั้ง
ค่ะ
CSP
CSP
อย่างเป็นทางการ
ค่ะ
ซึ่งอันนี้เป็นข้อเสนอของญี่ปุ่น
ถูกต้องญี่ปุ่นก็แสดงเจตนารมณ์มานะคะ ก่อนหน้านี้แล้วแหละแล้วก็ให้อาเซียนพิจารณา
จริงๆตั้งแต่ปลายปีที่แล้วเพราะว่าปีนี้ปีสำคัญ
ใช่ ที่สำคัญ ปกติการสถาปนา
ก็เลย
CSP เราก็จะเลือกช่วงเวลา
ครับผม
ที่สำคัญของ Dialogue ที่เขาเสนอมานะคะซึ่งญี่ปุ่นก็พิจารณาแล้วแหละว่าปีนี้น่าจะเป็นโอกาสที่เหมาะ
ครับเพราะว่าครบรอบ 50 ปีความสัมพันธ์แล้วก็
นะคะที่สุด ครบรอบ 50 ปีความสัมพันธ์
มีกิจกรรมที่สำคัญปลายปีนี้ด้วย
ใช่ก็นั่นก็คือการประชุมสุดยอดนะคะ
ครับ
อาเซียนญี่ปุ่นสมัยพิเศษ
ครับผม
ค่ะที่จะจัดขึ้นในเดือนธันวาคมที่กรุงโตเกียวค่ะ
ครับกำหนดวันแล้วเนาะ16ถึง 18นะก็ลง
16 ถึง 18 ใช่ ใช่
ตารางของท่านนายกรัฐมนตรีของเราแล้วล่ะท่านใหม่นะฮะก็รอติดตามเรื่องนี้แล้วกันเพราะว่าในการประชุมสุดยอดอาเซียนญี่ปุ่นสมัยพิเศษที่กรุงโตเกียวเนี่ยน่าจะมีเอกสารผลลัพธ์ที่สำคัญ
ใช่ ถูกต้องค่ะ
ซึ่งเป็นวิสัยทัศน์ฉบับใหม่
ฉบับใหม่แล้วก็แผนการดำเนินงาน
และก็ แผนการทำงานตามวิสัยทัศน์ฉบับใหม่นี้นะครับเราจะทำวิสัยทัศน์เนี้ย
ฉบับใหม่ตามวิสัย
เรียกว่า10ปีครั้ง
10 ปีครั้งค่ะ
นะฮะเพราะว่าเมื่อ10ปีที่แล้วมีการ ฉลองวาระ40ปีความสัมพันธ์ก็มีวิสัยทัศน์ที่เราจะทำขึ้นฉบับใหม่จะหน้าตาเป็นยังไงนะครับทั้ง2ฉบับเลยคือวิสัยทัศน์ตัว
40 ปี ค่ะ
Vision กับตัว Implementation Plan นะครับ
แล้วก็ implementation plan
จะเป็นยังไงอันนี้ก็
ค่ะ
ติดตามเป็นไฮไลท์สำคัญ
แต่ ให้หินไว้นิดนึง
ว่า
ว่า <laughs> มันก็ ญี่ปุ่นก็กับอาเซียนก็คุยกันว่าอาจจะโฟกัสหรือเน้นไปที่เรื่องการดำเนินความร่วมมือภายใต้
ครับ
ASEAN Outlook Indo-Pacific
แหม อดพูดไม่ได้เลยนะ
พูดไม่ได้เรื่องนี้
เพราะว่าเป็นงานที่ทางกองดูแลอยู่
ค่ะ
แล้วญี่ปุ่นเองก็ประกาศใช่ไหมครับว่าจะ ให้เงินทุนสนับสนุน
ใช่ค่ะใช่
เพิ่มเติมอีก100 ล้าน
100 ล้าน
US dollars นะครับเข้าสู่กองทุนที่เรียกว่า
ใช่
Japan Integration ASEAN Japan ASEAN Integration Fund หรือ JAIF
Japan Integration Fund หรือ JAIF
นะฮะซึ่งอันนี้ก็เป็น เขาเรียกว่า pledge ละกันสิ่งที่ญี่ปุ่นได้ประกาศว่าจะสมทบทุนนะครับเข้ากองทุนเพื่อดำเนินการที่ผอ.แจงบอกภายใต้
ค่ะ ภายใต้ AOIP
AOIP นะครับอันนี้ก็เป็นข้อริเริ่มสำคัญอันหนึ่งอีกอันหนึ่งคือเรื่อง
ค่ะ
connectivity ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะจริงๆญี่ปุ่นก็มีข้อเสนอหลากหลายนะคะหลายอย่างคือก็เน้นหลักๆคือเรื่องของเศรษฐกิจ
อืม ครับ อืม
ซึ่งก็มีทั้งเรื่องของ connectivity หรือความเชื่อมโยงทั้งในเชิงกายภาพแล้วก็ทางด้าน
ครับ
physical คือกายภาพแล้วก็
ครับ
ทางด้านดิจิทัลด้วย
อืม
นะคะ
นะฮะ
นอกนั้นก็ยังมีเรื่องของ การบริหารจัดการวิกฤตสิ่งแวดล้อมนะคะก็เป็นข้อเสนออีกอันหนึ่งซึ่งเขาเรียกว่า
ครับ
Strategic Program for ASEAN Climate and Environment นะคะ
อืมชื่อเท่มากเลย Space
ชื่อที่ Space
เออ
SPACE
ครับตัวย่อ
นะคะ
Climate and Environment ก็เลยเป็น CE พอดีเนาะ
ใช่ ใช่
ครับผมส่วนเรื่อง connectivity ย้อนไปนิดเดียวว่าเขามีข้อเสนอใหม่เนาะเรื่อง ASEAN Japan
Comprehend
Japan ASEAN Comprehensive Connectivity Initiative ซึ่งไปประกาศในระหว่างการจัดเขาเรียกฟอรัมที่เรียกว่า
ใช่ ASEAN Indo-Pacific Forum
ASEAN Indo-Pacific Forum ที่อินโดนีเซียประธานปีนี้เนี่ยได้จัดขึ้นมาเป็นริเริ่มใหม่เลย แล้วญี่ปุ่นก็ประกาศสิ่งนี้นะครับ
ค่ะ
แล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องของพลังงานด้วย
พลังงานใช่เขาก็มีข้อริเริ่มที่เรียกว่า
นะฮะ
Asia Zero Emission Community นะคะ
ครับ
นะคะ
ซึ่งอันนี้ก็เป็นอีกข้อริเริ่มหนึ่งของญี่ปุ่นนะที่จะเสนอ
ใช่
ในอาเซียนส่วนข้อริเริ่มเดิมและก็ยังคงอยู่และยังไม่เสร็จสิ้นคือ ACFID ใช่ไหม
Active
คือศูนย์ที่จะมีสำนักเลขาธิการอยู่ที่ประเทศไทย
ที่ประเทศไทยซึ่งอยู่ระหว่างการจัดตั้ง
ครับผมมีเขาเรียกการเจรจาจัดทำข้อตกลง
เจรจาคือมันจะมีเอกสารค่ะข้อตกลงเกี่ยวกับการจัดตั้งศูนย์อันนี้ขึ้นมานะคะก็ยังอยู่ระหว่างการดำเนินการเรื่องเอกสาร
ครับ ครับผม
นะคะเรื่องการเจรจาโอเค
โอเค ว่าพอหอมปากหอมคอแล้วกันนะฮะเรื่องอื่นๆก็เป็นประเด็นระหว่างระดับภูมิภาคและระหว่างประเทศที่ญี่ปุ่น่ให้ความสำคัญไม่ว่าจะเป็นเมียนมายูเครนทะเลจีนใต้
ค่ะ ใช
Korean Peninsula และที่สำคัญอีกอันหนึ่งคือญี่ปุ่นยืนยันนะครับว่าที่เขาปล่อยน้ำเสียลงทะเลเนี่ยมันได้รับการบำบัดแล้ว
อ่า
นะฮะก็เป็นสิ่งที่ญี่ปุ่นกล่าวในที่ประชุมอาเซียนญี่ปุ่นด้วย
ค่ะ
อันที่สองเกาหลีใต้
เกาหลีใต้นะคะ
ครับผม
กรอบที่2กรอบการอันนี้ก็เป็น
ท่านประธานาธิบดียุนซอกยน
ยุนซบโยนมาเอง
ของเกาหลีใต้มาเองครับผม
ใช่ค่ะ อันนี้ก็ เกาหลีใต้ ที่เราเลือกอันดับ 2ก็มีเหตุผลอีกนะ
ครับ
ก็เพราะว่าปีหน้านะคะช่วงเดือนกรกฎาคมประเทศไทยก็จะรับหน้าที่เป็นประเทศผู้ประสานงานความสัมพันธ์อาเซียน
ครับ เกาหลีใต้ต่อจากอาเซียนญี่ปุ่น
เกาหลีใต้ต่อจากญี่ปุ่นค่ะ
นะหลังจากเราฉลอง50ปีความสัมพันธ์อาเซียนญี่ปุ่นไปแล้วในปีนี้
ใช่ ในปีนี้
สำเร็จเรียบร้อยปีหน้าเราก็พร้อมที่จะส่งมอบหน้าที่ต่อไปให้สิงคโปร์
รับ เราส่งต่อแล้วก็เรารับ เราก็จะรับเกาหลีใต้
แล้วเรารับต่อมาจากเวียดนาม
มาจากเวียดนาม
นะครับเป็นประเทศผู้สั่งงานความสัมพันธ์อาเซียนเกาหลีใต้ซึ่งมันบรรจบเหมาะว่าเป็นโอกาสสำคัญด้วย
ค่ะ ถูกต้อง
ปีหน้าครบรอบ
ครบรอบ35ปี
ความสัมพันธ์อาเซียนเกาหลีใต้
ความสัมพันธ์อาเซียนเกาหลีใต้
และอย่างที่ผอ.แจงบอกว่าจะเราใช้โอกาสเนี้ยในการเสนอจัด
เสนอจัด
ตั้ง
ตั้งความเป็นหุ้นส่วน
เชิงยุทธศาสตร์แบบรอบด้านอีก
เชิงยุทธศาสตร์แบบรอบด้านหรือ CSP นะคะ
นะฮะ
ซึ่งเกาหลีใต้เขาก็แสดงเจตนารมณ์แล้วในครั้งในที่ประชุมที่ผ่านมาเขาก็ย้ำเจตนารมณ์อันนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะก็
ครับผม ครับผม ตั้งเป้าหมายไว้แล้ว
ตั้งเป้าหมายว่าปีหน้าก็น่าจะประกาศ
ครับ
CSP นะคะระหว่างอาเซียนกับเกาหลีใต้
ครับ
นะคะ
แต่ในปีนี้ในการประชุมสุดยอดอาเซียนเกาหลีใต้เนี่ยเอกสารผลลัพธ์เป็นเรื่อง AOIP
เอกสารสำคัญเป็นเรื่อง AOIP เป็นความร่วมมือนะคะ
ครับ
ที่จะขับเคลื่อน AOIP แล้วก็เราก็จะประสานความร่วมมือ AOIP กับข้อริเริ่มของเกาหลีใต้นั่นแหละที่เราเรียกว่าคาซี่
Korea ASEAN Solidarity Initiative ตัวย่อว่า
Korea ASEAN Initiative
KASI
KASI
นะฮะซึ่งมันไปพ้องกับคำของบาฮาซาเหมือนกันคำว่า Terima kasih ที่แปลว่า thank you
Thank you
นะแปลว่าขอบคุณซึ่งอันนี้ก็เป็นเขาเรียกว่านโยบายเฉพาะเลยนะยุทธศาสตร์ของ เกาหลีใต้ที่เพิ่ง ทำออกมานะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอินโดแปซิฟิกแล้วเกาหลีใต้มียุทธศาสตร์เฉพาะสำหรับอาเซียนที่เรียกว่าคาซีนะครับอันนี้ก็ต้องติดตามว่าจะมีการ
ทำออกมา
ทำ อะไรเป็นรูปธรรมบ้างภายใต้ความร่วมมือ
ค่ะ ค่ะ
ภายใต้ initiative อันนี้นะครับรวมทั้ง Joint Statement ซึ่งเป็นเอกสารผลลัพธ์ในการประชุมอาเซียนROK Summit ครั้งนี้ภายใต้ AOIP ที่มีความร่วมมือต่อไปนะครับ มีอะไรที่น่าสนใจอีกนอกเหนือจาก
น่าสนใจอีกก็คือเรื่อง คือสหรัฐเกาหลีเขาก็เป็นเรียกว่าเป็นประเทศที่สนับสนุนการดำเนินงานของอาเซียนในหลากหลายสาขานะเขาก็มีกองทุนเหมือนกัน
ครับ อืม
นะแล้วก็ ครั้งนี้เขาก็ประกาศอีกเหมือนกันนะคะว่าจะเพิ่มสนับสนุน
อืม
นะคะเงินกองทุนนะคะเกี่ยวกับอาเซียนเป็น2เท่านะคะ
อืม
ภายในปี 2570
ครับผม
เป็นปีละ48ล้านดอลลาร์สหรัฐ
ว้าว ว้าว
นะคะอันนี้ก็เป็น pledge
คือมาจริงแล้วก็มาด้วยเงินทุนด้วย
อันหนึ่งจริง เรื่องเงินทุน
นะครับเกาหลีนี่ active มากๆนะหลังๆนี้
active มาก active มาก
แล้วก็มีหลายๆเรื่องที่
เขาก็มีข้อเสนอแผนอะไรอีกซึ่งอย่างปีเนี้ย
อืม ครับ
ที่การประชุมล่าสุดเขาก็บอกว่าเดี๋ยวเขาก็จะมีแผนสนับสนุนเรื่องของดิจิทัล เรื่อง innovation ด้วยนะคะ
อืม เป็นเรื่องที่เกาหลีถนัด
ถูกต้องค่ะค่ะซึ่งอันนี้เดี๋ยวต้องรอฟังรายละเอียดอีกทีหนึ่ง
มีความเชี่ยวชาญ ครับผมแต่ก็ในเรื่องอุตสาหกรรมแห่งอนาคตก็ดี
นะคะ ดี
AI นะครับเรื่อง EV เมืองอัจฉริยะอะไรต่างๆเนี่ยเกาหลีใต้เขาประสบความสำเร็จ
เรื่อง เมืองอัจฉริยะ ถูก
นะครับแล้วเขาก็มี เรื่องเหล่านี้ที่พร้อมที่จะมาแลกเปลี่ยนและให้ความร่วมมือกับอาเซียนต่อไปด้วยนะครับในส่วนของที่น่าสนใจสะดุดตาอีกอย่างหนึ่งคือเขาพร้อมที่จะเข้าร่วม MRC ใช่ไหมแม่โขง River Commission
ใช่แม่โขง River Commission ในฐานะหุ้นส่วนเพื่อการพัฒนา
เขาจะเป็น
Development Partner
ครับ
นะคะ
แน่นอน MRC เนี่ยประเทศสมาชิกเนี่ยก็เป็นประเทศในลุ่มแม่น้ำโขง
ใช่ค่ะ
แต่ว่าเกาหลีใต้ซึ่งอยู่ไกลนะฮะแต่พร้อมที่จะมาสนับสนุนการดำเนินงานของ MRC ในฐานะที่เป็น Development Partner ซึ่งเขาบอกว่าจะให้เงินสนับสนุนแก่
Development Partner
MRC
1 ล้าน
1 ล้านดอลลาร์สหรัฐนะในปีหน้า
ดอลลาร์สหรัฐ ปีหน้า
ประเดิมก่อนที่ว่าจะเข้ามาเป็น Development Partner นะครับแล้วก็จะได้มีความร่วมมือกันต่อไปนะจริงๆเขามีกองทุน
Development Partner เต็มตัว แม่โขง
แม่โขง ROK Fund
ในกรอบใช่จริงเขามีกรอบความร่วมมือกับลุ่มแม่น้ำโขงอยู่แล้วนะคะ เหมือนกับจีนเหมือนกับหลายๆประเทศที่มีอยู่
ซึ่งอันเนี้ยก็เป็นอันหนึ่งที่จะได้รับการเพิ่ม สมทบทุนเพิ่ม ตามที่เกาหลีใต้พูดถึง48ล้านดอลลาร์สหรัฐ
ถูกต้องอยู่ในกองทุนอันนั้นที่เกี่ยวกับอาเซียนมันก็จะแบ่งเป็น3กองทุนในนั้นนะคะที่เขาพูดถึง48ล้านดอลลาร์สหรัฐ
ด้วย ครับผมโอเคก็มีหลายเรื่องที่จะต้องติดตามนะครับเกี่ยวกับเรื่องของอาเซียนและเกาหลีใต้ซึ่งอย่างที่ผอ.แจงบอกปีหน้าไทยเรามีบทบาทสำคัญมากๆในฐานะที่จะรับหน้าที่ประเทศผู้ประสานงานความสัมพันธ์นะครับในโอกาส35ปีความสัมพันธ์ด้วยนะครับเดี๋ยวพักเบรกสักครู่ดีกว่าเรายังเหลืออีก
3 กรอบ
3 กรอบที่ผอ.แจงจะมานำเสนอเกี่ยวกับเรื่องผลของการประชุมสุดยอดอาเซียนกับคู่เจรจาครับเดี๋ยวกลับมาสักครู่ครับ
วันนี้บัวแก้วกุญชรจะพาเพื่อนๆมาทำความรู้จักวิทยุ Saranrom กันนะครับ วิทยุ Saranrom คืออะไร วิทยุ Saranrom เป็นสื่อของกระทรวงการต่างประเทศที่นำเสนอข้อมูล ข่าวสาร และเรื่องน่ารู้ด้านการต่างประเทศ เพื่อให้ประชาชนได้ทราบข่าวสารและความรู้เกี่ยวกับการต่างประเทศ ไม่ว่าจะเป็นด้านเศรษฐกิจ สังคม กฎหมาย ภาษา วัฒนธรรม รวมถึงเกร็ดความรู้อื่นๆอีกมากมาย เพราะการต่างประเทศใกล้ตัวมากกว่าที่เราคิดนะครับ แล้วรับฟังจากช่องทางไหนได้บ้าง สามารถรับฟังผ่านคลื่นวิทยุ AM 1575 กิโลเฮิรตซ์และรับชมรายการผ่านช่องทางออนไลน์ได้ทางเว็บไซต์ Facebook และ YouTube Saranrom Radio ด้วยนะครับ วิทยุ Saranrom วิทยุการทูตเพื่อประชาชน เชื่อมไทยสู่โลก เชื่อมโลกสู่ไทย
ครับกลับมากับช่วงที่ 2 ของรายการเราคืออาเซียนในวันนี้นะครับ ผมมีผอ.แจงมาเล่าความเกี่ยวกับเรื่องของผลของการประชุมสุดยอดอาเซียนกับคู่เจรจาที่สำคัญ ญี่ปุ่นไปแล้วเกาหลีใต้ไปแล้ว
เกาหลีใต้ไปแล้ว
จีนครับผม
จีนค่ะ จีนก็เป็นการประชุมสุดยอดอาเซียนครั้งที่ 26 นะคะเหมือนกับญี่ปุ่น
ครับ ครับผม
นะคะ ก็ปีนี้ก็ท่านนายก
ท่านนายกรัฐมนตรีคนใหม่
คนใหม่ ของจีนใช่มาร่วมกันประชุมเป็นครั้งแรกนะคะ
ท่านหลี่เฉียง ครับผม ก็ประเทศสมาชิกอาเซียนนะก็กล่าวต้อนรับท่าน
ต้อนรับใช่
ในฐานะที่ท่านเป็น น้องใหม่ <laughs> แต่ว่ามาด้วยวิสัยทัศน์นะที่สำคัญมากๆเลยมีเรื่องอะไรบ้างเอ่ย
ไปวิสัยทัศน์ ที่ประชุมก็ได้มีการรับรองเอกสารสำคัญนะคะ2 ฉบับ
ครับ
ฉบับแรกก็คือเกี่ยวกับ AOIP อีก ก็คือเป็นเรื่องของความร่วมมือ ที่จีนก็อยากจะมีความร่วมมือกับ AOIP เป็นเทรนด์
เป็นเทรนด์มากๆเลยนะจริงๆแล้วเนี่ยคู่เจรจาของอาเซียนเนี่ยหลายประเทศมากตอนนี้มีตัวแถลงการณ์นะอย่างน้อยเป็นเอกสารเนี่ย
ใช่ เป็นเอกสาร
ที่ได้รับการรับรองโดยระดับผู้นำสูงสุดเลยเนี่ย
ใช่ค่ะใช่
ว่าจะมีความร่วมมือกันภายใต้ AOIP นะครับและแม้แต่จีนซึ่งค่อนข้างจะแสลงเกี่ยวกับยุทธศาสตร์และนโยบายอินโดแปซิฟิก
คำว่า Indo-Pacific
นะโดยเฉพาะจากสหรัฐและประเทศพันธมิตรเนี่ยผมมองว่าเป็นการพยายามสกัดกั้นการเจริญเติบโตของจีนเนี่ยแต่
ค่ะ
AOIP เนี่ยเป็นมุมมองของอาเซียนเอง
ของอาเซียนใช่
แล้วจีนก็ พร้อมที่จะมีความร่วมมือภายใต้
พร้อมจะ
AOIP ใช้คำว่า mutually beneficial cooperation
Mutually Beneficial Cooperation
นะความร่วมมือที่เป็นประโยชน์ต่อทุกฝ่าย
ค่ะ ต่อทุกฝ่าย
นะครับซึ่งก็แปลว่าจีนพร้อมที่จะร่วมมือกับอาเซียนในเรื่องของ
นะคะ AOIP
AOIP นะครับมี4สาขาหลักไม่ย้ำแล้วกันนะครับกับอีก
ค่ะ อีกอันหนึ่ง
เอกสารหนึ่งครับผม
ก็เป็นเรื่องของเอกสารเป็น joint statement เหมือนกันนะคะเป็นแถลงการร่วมระดับผู้นำเหมือนกันว่าด้วยความ
ครับ ครับ
ส่งเสริมความร่วมมือด้านการเกษตรอาเซียนจีน
เพราะปีนี้
นะคะ ปีนี้ก็เป็นปีแห่งความร่วมมืออาเซียนจีน
ด้านการเกษตรและก็ความ
ด้านการเกษตรและก็ความ
มั่นคงทางอาหารใช่ไหมครับ
มั่นคงทางอาหารถูกต้องค่ะ
ซึ่งกำหนดธีมอันนี้ไว้แล้วก็มีกิจกรรมต่างๆมากมายนะครับ
ใช่ ใช่
แล้วก็ได้ออกแถลงการร่วมในระดับผู้นำมาด้วยนะครับอันนี้สืบค้นได้ทางเว็บไซต์
ค่ะ
นะครับ
มีการเผยแพร่
ปีหน้าพอพูดถึงปีนี้มีธีมแล้ว
ปีหน้า ของจีนจะมีความแต่ละปีจะมีการกำหนดธีม
ครับผม
ของความร่วมมือนะคะก็เป็นไฮไลท์ว่าปีนี้จะเล่นเรื่องอะไรอะไรอย่างเงี้ยอย่างเช่นที่เรียนไปเมื่อกี้คือปีนี้คือเรื่องของการความร่วมมือด้านการเกษตร
ครับ ครับ
นะคะแล้วก็ความมั่นคงทางอาหารปีหน้าจะเป็นปีแห่งการแลกเปลี่ยน ระดับ
เหมาะเลย
ประชาชนนะคะ
เรากำลังวีซ่าฟรีอยู่ รัฐบาลไทย
Peoples to People's Exchange นะคะ
นะรัฐบาลไทยประกาศแล้วก็จะเริ่มดำเนินการแล้ววีซ่าฟรีก็คือไม่ต้องใช้วีซ่านะฮะคือคนจีนเนี่ยถือพาสปอร์ตแล้วก็เข้าไทยได้ ไม่ใช่ฟรีวีซ่าที่แปลว่าไม่เสียค่าธรรมเนียมนะคนละเรื่องนะฮะแต่เอาเป็นว่า
ยกเว้นวีซ่า
ยกเว้นวีซ่าไม่มีวีซ่าไม่ต้องใช้วีซ่าวีซ่าฟรีก็คือ no visa นะในรัฐบาลไทยปัจจุบันเนี่ยเราพยายามส่งเสริมการท่องเที่ยวและคิดว่านักท่องเที่ยวจีนเป็นนักท่องเที่ยวที่ เอาเม็ดเงินเข้ามาแล้วก็ ส่งเสริมให้เศรษฐกิจเนี่ย เหมือนเติบโตนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องนี้ก็ถือว่าสอดคล้องกับปีแห่งการแลกเปลี่ยน ระดับประชาชนของอาเซียนจีนด้วยในปีหน้านะครับก็ look forward to that จะได้มีความร่วมมือกันเยอะๆนะครับนี่สวิชมาเรื่องการเมืองความมั่นคงมีประเด็นที่เกี่ยวข้องกับจีน
ค่ะของจีนเนี่ยคือ จริงๆอันนี้หลายท่านอาจจะเคยได้ยินแล้วนะคะแต่ครั้งนี้เขาก็ย้ำอีกแหละว่าเขาพร้อมที่จะลงนาม พิธีสารหรือโปรโตคอลนะคะ แนบท้ายสนธิสัญญาว่าด้วยเขตปลอดอาวุธนิวเคลียร์ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะคะ Treaty on the Southeast Asia Nuclear Weapon Free Zone นะคะ
ครับ ตัวย่อ SEANWFZ
ค่ะ
ซึ่งออกเสียงว่าชงเฟสนะครับ
ชอนเฟสนะคะ
อันนี้ก็ จริงๆอ่ะอาเซียนหลายประเทศก็พร้อมที่จะให้จีนเข้ามาลงนามในโปรโตคอลว่ามันจะเป็นนิมิตหมายที่ดีแล้วก็เป็นการบุกเบิกด้วยนะครับในหมู่ของประเทศที่ครอบครองอาวุธนิวเคลียร์ที่เรียกว่า Nuclear Weapon State
ถูกต้อง
จีนจะเป็นประเทศแรกเลยนะแล้วเขาพร้อมที่จะมาลงนามโดยไม่มีข้อสงวนด้วย without conditions ซึ่งอันเนี้ยก็ต้องหารือกันต่อว่าจะเกิดขึ้นในเร็ววันนี้หรือไม่ นะฮะก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับกับอีกเรื่องหนึ่งไม่พูดไม่ได้ทะเลจีนใต้
ทะเลจีนใต้ก็อย่างที่ทราบอาเซียนกับจีนก็ มีการหารือนะคะเกี่ยวกับการจัดทำประมวลการปฏิบัติในทะเลจีนใต้นะคะมาระยะหนึ่งแล้วแหละนะคะเราเรียกอันนี้ว่า Code of Conduct in the South China Sea
COC
COC นะคะก็ผู้นำครั้งนี้ก็ยินดีต่อความคืบหน้านะคะในช่วงที่ผ่านมา
ครับคือจบ second reading ไปกำลังจะเริ่ม third reading นะฮะเดือนหน้า ตุลาคมจะมีการประชุมที่เป็นกลไกหลักในการหารือนะฮะที่เรียกว่า Joint Working Group เนี่ยแล้วก็จะมีการประชุม ที่ระดับสูงขึ้นมาก็คือสอมด้วยนะครับที่จะพูดคุยกันเรื่องของการเริ่มการเจรจา third reading ติดตามนะครับเกี่ยวกับเรื่องนี้เพราะว่าผอ.แจงเองก็กำกับดูแลงานในเรื่องของการเจรจา COC อยู่ ด้วยนะครับเศรษฐกิจแน่นอนปีนี้ปีสำคัญเพราะว่าครบรอบวาระ10 ปี BRI Belt Road Initiative และ 20 ปี
China ASEAN Expo
Car Expo นะครับซึ่งจัดที่หนานหนิงเป็นประจำทุกปี
เพิ่งจบสิ้นไป
ครับผม
เร็วๆนี้เอง
เมื่อกลางเดือนกันยายนที่ผ่านมาครับผม
16 ถึง 18
ครับผมซึ่งอันนี้เนี่ยเป็นการประชุมที่เขาเรียกจัดนิทรรศการแล้วก็งานมหกรรมสินค้า
ใช่แล้วก็มี side event นะคะกิจกรรมคู่ขนานเยอะเยอะแยะมาก
ซึ่งจีนให้ความสำคัญมากในปีนี้เพราะเป็นปีพิเศษแล้วก็เชิญผู้แทนระดับสูงของอาเซียนไปในส่วนของไทยก็เป็นท่านรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ท่านใหม่ท่านภูมิธรรมนะท่านก็นำคณะไปด้วยนะครับก็ประสบความสำเร็จอย่างดีนะครับ เรื่อง FTA มีการยกระดับด้วยใช่ไหมครับ
ก็คือยังเจรจากันอยู่
เจรจาอยู่ ครับผม
นะคะเจรจาเรื่องการยกระดับกันอยู่ซึ่งผู้นำก็สนับสนุน
ฮะ อืม อืม
นะคะเร่งรัดให้มีการเจรจา
คาดว่าจะพยายามให้เสร็จภายในปีหน้า
คาดว่าอันนี้คือ
นะ
<laughs> เป็นความ
อืม
คาดหวังที่จะพยายามทำให้ได้
ครับผม นะฮะก็มีเรื่องการเมืองความมั่นคงกับเศรษฐกิจเป็นหลักละกันนะครับ
ค่ะ อืม
ข้ามไปเลยดีกว่าเพราะเดี๋ยวเหลือเวลาน้อยอีก2กรอบใหญ่ๆแต่ว่าเราจะแตะๆเพราะว่าเราจะให้เห็นภาพว่าเป็นการประชุมเรื่องอะไรนะครับก็คือเรื่องของอาเซียน
ค่ะ อาเซียนบวก 3
บวก 3กับ East Asia Summit นะครับอาเซียนบวก3นี้มีเรื่องอะไรที่สำคัญบ้างเอ่ย
East Asia Summit สำคัญเลยเนี่ยคือมีการรับรองนะคะเอกสารระดับผู้นำนะคะชื่อเรียกว่าแถลงการผู้นำอาเซียนบวก3ว่าด้วยการพัฒนาระบบนิเวศ
ครับ
ยานยนต์ไฟฟ้านะคะ
อีกแล้วเรื่องนี้เป็นเรื่องที่อินโดนีเซียผลักดัน
อีกแล้ว เรื่อง EV ใช่เรื่องการเปลี่ยนผ่านพลังงานในภูมิภาคอันนี้ก็เป็นเทรนด์สำคัญ
ครับผม
แล้วก็เป็นวาระที่อย่างท่านรองออฟเรียนเมื่อกี้คืออินโดนีเซียให้ความสำคัญแล้วก็ผลักดันเรื่องนี้มากนะคะ
ซึ่งอันนี้ก็เป็นประเด็นที่เรียกว่า ประเทศอาเซียนบวก3เนี่ยก็ตอบรับนะ
ตอบรับค่ะ
ก็ เราต้องดูไปว่าอาเซียนจะดึงดูด นะฮะในเรื่องของการลงทุนก็ดีหรือเรื่องการพัฒนาเทคโนโลยีเกี่ยวกับ EV ได้มากน้อยแค่ไหนนะครับหลังจากนี้เรื่องอื่นๆก็เป็นเรื่องกลไกของอาเซียนบวก3 ที่มีอยู่เดิมในการรับมือกับวิกฤตและความท้าทายไม่ว่าจะเป็นเรื่องเสถียรภาพทางการเงินเรื่องความมั่นคงทางอาหารเรื่องของการเสริมสร้างความแข็งแกร่งทางเศรษฐกิจโดยรวมนะครับ
ค่ะ ใช่ ค่ะ วิกฤต เรื่องอาหาร ความแข็ง
รวมทั้งเรื่องของsupply chain ด้วยเข้าใจว่าก็มีข้อเสนอต่างๆของประเทศบวก
ใช่ใช่
3นะ
ยกตัวอย่างก็ได้ค่ะอย่างเกาหลีใต้ก็เขาก็ประกาศอีกว่าจะเพิ่มการอุดหนุนในกองทุนสำรอง
อืม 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 ครับ
อาหารนะคะที่เราเรียกว่า ASEAN Plus 3 Emergency Rice Reserve
ที่อัพเจอ ครับผม
นะคะเป็น2เท่า นะคะแล้วก็ภายในปีนี้เขาก็จะบริจาคข้าวเพิ่มเติมอีก
ครับ อืม
4,500 ตัน
ครับผม
นะคะอันนี้ก็เป็นการประกาศของเกาหลีใต้หรืออย่างจีน
อืม ฮะ ครับผม
เขาก็เสนอว่าจะมีการจัด APT Forum on Industrial Supply Chain and Digitalization นะคะอันนี้ก็
อืม ก็เน้นประเด็น in trend สำคัญเกี่ยวเรื่องของการเสริมสร้างความเข้มแข็งของห่วงโซ่อุปทาน
ถูกต้องค่ะ ใช่ค่ะ ใช่
แล้วก็อุตสาหกรรมแล้วก็ดิจิทัลด้วยนะครับ
ใช่
EAS สุดท้ายครับทิ้งท้ายเวทีใหญ่มาก แล้วก็มีผู้นำมารวมกันถือว่าอันนี้เป็นบทพิสูจน์ของ ASEAN Centrality
ใช่
หรือความเป็นแกนกลางของอาเซียนได้อย่างดีนะครับถึงแม้ว่าจะไม่ใช่ผู้นำทั้งหมดเพราะว่าท่านกามาลาแฮร์ริสก็เป็น Vice President
ก็เป็นรองใช่รองประธานาธิบดี
หรือว่ารัสเซีย นิวซีแลนด์นี่เป็นรัฐมนตรีต่างประเทศนะครับแต่ผู้นำอะรอบโต๊ะเลย
รัฐมนตรีต่างประเทศ ค่ะ
นะครับซึ่งปีนี้เนี่ยมีเอกสารผลลัพธ์ออกมาได้แล้ว
ค่ะ
เป็นเอกสารผลลัพธ์เป็น leader statement ของ EAS
เป็นเอกสารเพียงฉบับเดียว
ที่อินโดนีเซียเนี่ยเขามีความตั้งใจอย่างมากนะครับเพราะว่าปีที่ผ่านมาในช่วงของการเป็นประธานของกัมพูชาเนี่ยไม่สำเร็จนะฮะ
ใช่ ค่ะ
กลายเป็นว่าเอกสารที่เป็นแถลงการร่วมมันไม่มี มีแต่แถลงการของประธานนะครับปีนี้สำเร็จมีเอกสารออกมาเรื่องเกี่ยวกับการโปรโมทให้ภูมิภาคนี้เป็น epicentrum of growth ซึ่งสอดคล้องกับธีม
สอบกับ ทีมของอินโดนีเซีย ค่ะ
อันนี้ก็ถือว่าเป็นความสำเร็จของอินโดนีเซียในฐานะประธาน
ค่ะ ก็ใช้เวลาในการเจรจาอยู่นะคะท่านรองอันเนี้ยก็ตอนแรกก็คิดว่าอาจจะ
ครับผม
ไม่สำเร็จ แต่ในที่สุดก็
สำเร็จ
สำเร็จ
มีการทุบโต๊ะอะไรกันบ้างนะฮะแต่ในที่สุดแล้วเนี่ยก็สามารถผลักดันให้ออกมาได้ last minute เหมือนกัน
สามารถผลักดันออกมาได้ last minute ค่ะ
นะครับก็ตื่นเต้นกันไปแต่ว่าสุดท้ายก็เราอาเซียนเองเนี่ยก็พยายามมองว่า
ค่ะ
EAS เป็นเวทีสำคัญในการหารือเชิงยุทธศาสตร์
ใช่ค่ะ
ระดับผู้นำและไม่อยากให้การเมืองเนี่ย
อืม
มาทำให้ติดขัด นะฮะแล้วก็อยากให้มีความร่วมมือเพราะฉะนั้นจริงๆอีกเรื่องหนึ่งที่เป็นเรื่องสำคัญในปีนี้ในเรื่องของความร่วมมือก็คือว่าแผนปฏิบัติการฉบับใหม่
แผนปฏิบัติการฉบับใหม่ซึ่งจะเริ่มปีหน้า
ครับผม
นะคะ
เพราะปีนี้เนี่ยเราใช้แผนเก่าไปพลางก่อน
แผนเก่า ใช่
เพราะเกิดการติดขัดในปีที่แล้วอีก
จริงๆแล้วควรจะสำเร็จแล้วตั้งแต่ปีที่แล้วแต่ว่ามันมีเรื่องประเด็นติดขัด
ถูกต้อง
ก็เลยต้องขยายเวลาของแผนฉบับเก่าจนถึงปีนี้นะคะ
ครับ แล้วก็ต้องชมเชยอินโดนีเซียในฐานะประธานในปีนี้ด้วยนะว่าได้มีแนวคิดในการทำตัวแผนปฏิบัติการเนี่ย
อืม
เพื่อให้ประเทศต่างๆเนี่ยสามารถ มีฉันทามติได้นะก็พยายามหาแนวทางใหม่ๆนะครับคิดนอกกรอบแล้วก็ใช้วิธีในการที่จะทำให้แผนปฏิบัติการนี้เป็นที่ยอมรับของทุกประเทศได้นะครับก็เริ่มในปีหน้าอีก 5 ปีถัดไป
ใช่ ค่ะ อีก 5 ปี
ก็จะเป็นแผนปฏิบัติการที่จะให้ EAS ไม่ใช่เวทีที่จะมานั่งพูดหรือหารือเชิงยุทธศาสตร์อย่างเดียวแต่ให้มีการกระทำหรือความร่วมมือที่ดำเนินไปอย่างเป็นรูปธรรมได้ด้วย
อืม ค่ะ
นะครับส่วนเรื่องอื่นๆก็แน่นอนครับมีการแลกเปลี่ยน
ใช่ค่ะ
นะความเห็น
ก็มีประเด็นเชิงยุทธศาสตร์หลาย
ครับผม
มี hot issue หลายหลายหลาย
ครับผม
issue มากๆนะคะทุกท่านก็คงอาจจะได้ยินแล้วแหละไม่ว่าจะเป็นเรื่องของยูเครน
ฮะ ครับ
เรื่องทะเลจีนใต้
ครับ
นะคะ
สถานการณ์ในเมียนมา
เรื่องสถานการณ์ในเมียนมาคาบสมุทรเกาหลีนะคะหรือแม้กระทั่งการแข่งขัน
ครับผม
ระหว่างมหาอำนาจอันนี้ก็เป็นประเด็นที่มีการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกัน
ต้องเรียนแบบนี้ครับว่า EAS คือกรอบการประชุมและครั้งนี้ก็คือการประชุมสุดยอด
สุดยอด
ตามชื่อกรอบเลย East Asia Summit นะฮะก็เป็นการประชุมสุดยอดของ ผู้นำของ18 ประเทศนะฮะเมียนมาไม่ได้เข้าร่วมนะตามที่เราทราบกันดีแต่ว่าถือว่าเป็นเวทีที่นำเอาผู้นำระดับโลก
อืม ค่ะ
มาพบปะกันนะฮะใน อาเซียนนะครับก็ยังถือว่าอาเซียนมีแรงดึงดูดมีพลังอำนาจในการที่จะจัดการประชุมและมีเวทีหารือ ลักษณะนี้ได้นะครับจะมีไหมครับที่ตอนนี้เรามองไป มีเวทีที่ สหรัฐรัสเซียจีนญี่ปุ่น เกาหลีใต้นะฮะและอื่นๆเนี่ยมานั่งร่วมกันอยู่และถกกันอย่างเปิดอกนะฮะว่าเรื่องไหนเป็นเรื่องไหนอย่างไรนะครับก็ถือว่าเป็นเวทีที่สร้างสรรค์ละกันครับแล้วก็หวังว่า EIS จะมีพัฒนาการที่ดีต่อไป ในช่วงปีถัดๆไป
ปีถัดไป
ก็ต้องวางไว้ว่าท่านผอ.แจงและทีมเนี่ยนะฮะ
และทีมโดยมีท่านรองที่ช่วยดูแล
ที่ดูแล รวมผมเป็นทีมอยู่ตลอดนะครับยังทำงานเรื่องนี้ต่อไปแล้วก็จะนำเสนอ
ทางหนึ่ง
ผลงานแล้วก็เรื่องที่เกี่ยวข้องนะกับการประชุมต่างๆรวมทั้งกรอบความร่วมมือที่ผอ.แจงและกองเนี่ยดูแลในเรื่องของความสัมพันธ์กับคู่เจรจา วันนี้ขอบคุณผอ.แจงมากๆเลยครับ
ขอบคุณท่านรองค่ะขอบคุณค่ะ
วันนี้ขอบคุณท่านผู้ติดตามรายการเราคืออาเซียนนะครับแล้วก็อยากให้ติดตามรายการต่อไปอย่างต่อเนื่องนะครับเราจะมีสาระความรู้มานำเสนอต่อไปนะครับเรื่องอาเซียนถึงแม้ว่าจะจัดการประชุมสุดยอดอาเซียนจบไปแล้ว แต่ยังมีกิจกรรมต่างๆต่อเนื่องจนถึงปลายปีและจนถึงปลายปีนี้อินโดนีเซียก็ยังทำหน้าที่ประธานอาเซียนอยู่จนกว่าจะเป็นปี 2560 ปีหน้า67ป่ะ
เป็นประธาน 67
ใช่สิ <laughs> ปี 2567 เนี่ยสปป.ลาว
สปป.ลาว
จะเป็นประธานอาเซียนด้วยธีมหัวข้อหลักก็คือ Enhancing Connectivity and Resilience
Resilience
นะครับติดตามรายการเราคืออาเซียนครับวันนี้ผมกับผอ.แจงขอลาท่านผู้ชมท่านผู้ฟังไว้ก่อนครับสวัสดีครับ